สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาพบกับเราอีกครั้งนะครับตามติดชีวิตนักข่าว EP 2 นะครับของทีมงานข่าว Workpoint เราตามติดคดีน้องแตงโมนะครับนิดาที่พลัดตกน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เราลงสถานที่จริงนะครับทั้งที่ทางที่คุณเต้สสพระราม 7ได้หลักฐานใหม่คือ นะครับบริเวณที่ตกน้ำแล้วก็เรือนะครับเราก็ได้ตามติดที่ วัดค้างคาวนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับติดกับวัดลุ่มนะครับตรงข้ามกับท่าเรือพิบูลสงครามนั่นเอง และก็มีหลักฐานใหม่ๆนะครับขึ้นมาให้เราเห็นมีประจักษ์พยานแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็มีชาวบ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ก็ได้ยินเสียงตกน้ำบ้างบางคนก็ บอกว่าเป็นขอนไม้มั่งไม่รู้ความจริงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราต้องมารอพิสูจน์กันนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใน EP ต่อไป EP 3 เราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ